ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันต้องทำ ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับร้านเราได้หยุด 1 วันโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนร้านใหม่นิดหน่อยนะครับ ท่อก็ตันด้วยนะครับ จึงคุยกันว่าต้องรีบทำแล้ว ก็เลยได้โอกาสปรับปรุงร้านมันซะเลย แค่อยากให้ทุกคนนะครับ ได้เข้ามาที่ร้านแล้วรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกร้านมันดูโล่งๆ แปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้ นั่งก็ไม่ค่อยสบาย ดูอึดอัดนิดหน่อย ผมเลยคิดว่าต้องจัดมุมใหม่ซะหน่อยละ แต่ด้วยงบที่เราไม่อยากจะเพิ่มเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องทำเท่าที่ทำได้ เอาทุกอย่างที่มีทำให้ลงตัว หามุมสบายๆ ให้กับลูกค้า ได้จิบโกโก้ที่ร้านเรา ไม่รู้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ระหว่างแบบนี้กับแบบใหม่ ทุกคนคิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน ช่วยผมคิดหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลย ใครที่มาแล้วชอบบอกต่อด้วยนะ ตอนนี้ร้านเปิดปกติแล้วนะครับ ร้านเราอยู่ที่สุขุมวิทพัทยา 41/1 นะครับ หรือ search Turk N Jamie มากันได้เลยนะครับ